แต่มองมองแข็งแข็งเข็ดเข็ดเขาก็สอบไปแต่เขาก็บ่ได้ลบลู่เขาเด้แต่เขาจะจะไปลบลู่ไปไสก็อย่า
เออ แม่น
อย่าจะไปลบลู่เขา
จะไปเก่งไปคมไปง่า
นะ
ติ
ไปเขาก็ไปว่าไปพักไปสู้ไปเศร้าไปโยประเทศพม่านี่มันให้พักตัว
ขอพัก ขอพัก
เออ
พ่อใหญ่เพิ่นบ่เป็นเป็นป้า
ไอ้
ฟังเพิ่นเว้า
ต้อย
หลุมฝังศพนี่มีแต่ฝังกับฝังต้นไผ่ต้นไผ่นี่ต้นโพธิ์ต้นโพธิ์ต้นไผ่
ไปไปไปถามหาเสือขี้เหี้ยจะถามหาแขกกันยังวะ
นี่ก็หลุมฝังศพ
เออ
มันบ่ธรรมดาเลย
เออ
เว้ย
เขามีแต่ฝังบ่ผม
ฝัง
เขาปูที่ว่า พอกาศที่ว่าปูว่ามันห้องมาตั้งแต่ต้องปลูกใหม่มาลงมาที่มาปู
โอ้ย
ไป
น่าสิเสิร์ชหาเบิ่ง
ไปอยู่บ้านต้นเขาไปรุ่น
ไปลูกไปผู้เดียว
นี่กูไม่ห้อง
โอ้ยเขาละไปโยเนาะ
เรียกห้อง
มันละมาว่าพวกโยมห้องตะกาตะกาทั้งโยมมาต้นน้ำเนงสันผู้ว่าน้ำเนงกระดำซ่านั่นล่ะ
ผู้กากำลังว่าสิถามอยู่น้ำหนิงมันเป็นหยัง
สันก็คุยกันอยู่หัน เขาก็ไม่เฮาสันเขาก็สัน
อืม
สันคุยกับเขาสองมือสามมือกับบ่นี้บอกไปบ้านกับบ่ไปว่าเขาก็ซักโม่หัวกันด้วยเขามาหาภาวนาบ่มาหาทางคุยกับโยมเนาะไหวไหวถ้าตะกาบ่บ่ปิกบ้าน
เสากลาง
วัดผู้
อยู่ข้าง
เขาจะไปแล้วนะ
จอดรถอยู่อยู่
เขาจะไปแล้ว
แถวนี้
โอ้ยเขาว่าต้องสั่นนะสั่น
อยู่หม้องเสากลาง
ลูกคางยางนี้
หม้องเหล็กเสากลาง
แล่นเขาแมงบ้านปัดย่านย่านเข้าหนี
จ้า
โอ้ยเขาเลยโล่งอกโล่งใจว่าบาดอันมองเขาโยมมันมันอยู่ใต้ต้นต้นต้นหุ่งต้นหุ่งใหญ่เด้ใบใบคือกันกับใบให้ไอ้ใบนั่นหนาเงาๆแต่เพราะเขามันต้นใหญ่
ค่ะ
สมบูรณ์
ไว้น้ำมันตากออกไปม่อมไก่เด้เขาก็อยู่บ้านเขามันลืมมันมือรุ่นมาเขาเขาก็เดินขึ้นมา มูเนี่ยคนดีวัดเขาก็สบายดีเขาก็เดินไปชมห้าทุ่มหกทุ่มเสียงมันหวยอยู่ทั้งเครื่องโอ้คนคนหัวเขาลวกว่าสั่นโอ้เขาเลยบอกว่าว่ามึงไปอยู่กับพวกมึงประพามึงจะตกนรกลงไปมึงจะได้เกิดลงมาเด้อวะเขาบอกเงียบตั้งแต่มือนั้นมาเงียบ
โอ้ <laughs> ไอ้ครูความติ
ว่าแต่เขาก็เขาก็เขาเขา
ประสบการณ์หลายกว่าโด
ธรรมดาอยู่ดอกแต่เวลามันเจอกันทั้งเที่ยงโหนหัวลุกขึ้นกันเด้ บาดนี้ ไปอยู่หันบาด บาดนี้เนาะให้เขาเฮ็ดทางจงกรม เข้ากัน เฮ็ดแล้วมันเข้าบ้าน เขาก็บ่ได้ไปเบิ่งไอ้ผู้ทั้งวัดทางจงกรมมันเป็นต้นไผ่ต้นโพ เขาก็เฉยอยู่เนาะเขาก็บ่บ่คิดคิดบ่ออก บาดนี้เดินจงกรมไปค่ำมา สองทุ่มสามทุ่ม คือเป็นต้นไผ่ ก็ย่างเข้าไปเบิ่งไฟสายซอมป๊าบโถหลุมศพ หลุมอยู่กลางที่บ้านเขาแบมไม้ไผ่คุ้ยไว้
กันมาควร
จัดมา โอ้บ้านก็ออกมาเดินกรมพิจารณาได้เอา ถ้ามันออกมาเกิ้งตายใส่กูกูจะเฮ็ดจังได แล้วมือมันก็แดมาสิมาบีบคอมึงสิไปจังใดเอา แล้วมึงสิแล่น
ก็หั้นแหล้วก็คือคือกันเด้อแต่ข้อยก็
ถ้าแล่นไปมันก็สิเป็นบ้า
เออ
เออ
เพิ่นก็ยังมีศีลหลายกว่าเราอยู่เนาะ
ตายก็สิเป็นบ้า พิจารณาเจ้าของ เอาไปเอามา ผ้าเหลืองมันย่านมันบ่ได้ผ้าเหลืองศักดิ์ศรีของผ้าเหลือง โอ้ยเดินจงกรมต่อ บ้านนี้ เราไปเข้าไปสวดมนต์ ในกฎ สวดสวดมนต์สวดมนต์เขาก็สวดมหาสมัยเราเขาว่า สวดแล้วเรียบร้อยมึงรอดมาแล้วมึงสิมามา เนี่ย มันน่ากลัวเด้สมัย มันช่วงช่วงนี้มันโรคเอดส์ตายมือดูง่ายๆตายอย่างนี้
แม่นอืม
โรคเอดส์โรคเอดส์แล้วยังมาแล้วยังไขมาเรื่อยๆ
ถ้าเป็นที่อั่นไม่
ฟ้าสวดมหาสมัยสวดสิจบจะว่าจื่อได้
แต่แต่ผู้ชายบ่มีโดยมาก
มันสวดแบบไหนก็จะมหาสมัย
มันสิเป็นผู้หญิง
ยะสัสสิโน
เพราะมันไปเป็นทหารเลย
อภิกามุง
อืม
เคยสวดอยู่บ่
แม่นบ่ล่ะ
เออมหาเออมหาอภิกามุงยะสัสสิโน
ยามยามเวลา
โอ้
ยามเราไปพุทธาภิเษกเพิ่นพาสวดอยู่บ่
เออบ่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 ใครสวด
บ่บ่มีแม่นบ่
เจ้าสิมาหาได้กินสิมาแท้เอา เนี่ยเป็ดเนี่ยไก่เนี่ยปูเนี่ยปลาสามเจ้าตายถึงนาที
แรงแล้วกัน
มหาสมัยมีเดี๋ยวสิพาบอก
โอ้ย
สิพาเบิ่งมหาสมัย
ตายหรือตายยากขนาดเขาเขาไอ้เขียบกุ้งบ่อีหยังอีหยังเขา
อภิกามุงยะสัสสิโน วันที่วันโตวยะสัสสิโน
มาเขาก็ใส่ในบาตรบักทั่วดินนี่
วันนะวันโต
เขาปอกปอกล่ะ เขากับเข้าไปบิณฑบาตเขาไข่ใส่ในบาตรทั้ง บ้านนี่เขาด้านสันด้านหนาวไปเขาด้านหนาวปวดข้างไตเขาไปข้างข้างยำ
อืม
กินกับเขา มันบ่มี บ่มีปูมีปลาบ่มีเนี่ย
จ้ะบ่คือทางเฮาเด้เนาะ
เว้ย ให้บ่ต้องห่วงใส่บาตร หลายที่ ว่านี่
ข้าวเหนียวบ่ฮะ
กลางวันเฮาก็บ่ได้นอนสินอนก็บ่ได้นอนในบ้านมันมากันต่อออกา
ส่วนมากเขากินข้าวเจ้าแต่ทั้งคุณ
ติ
ซาออกาซากายกรรมวจีกรรมภาษาพม่าเขาบอก มันก็มีเขา มีเขามียังไงขนมพวกข้าวต้มข้าวนม มี ยาสูบโอ้หลาย สูบยาหลายคือสิตายหรือว่า ยาโอ้ยผู้เดียวเนาะเอามาเป็นถาดพระเขาพุ่น
อย่าหลายจนสิตาย
บันเงินกองไว้เข้านี่เขาจึงบอกว่า บอกตะกาตะกา เก็บเก็บซ่อนซ่อนไปหนาเนี่ยเขามาฆ่าตายทั้งตะกา
เออ
เจ้าเสียเด้อ
เจ้าเสีย <laughs>
พระเจ้าเสีย ถ้าบวชซ้ำใดซ้ำหนึ่งซ้ำผู้บานเขาจะห้องเจ้าบุญจ่า
จ้ะบ่ทันได้บ่ทันได้เป็นเสี่ย <laughs> บ่ทันได้เป็นเสี่ย
เออ
เป็นเสีย
อืม
เจ้าเสีย
อืม
คักอยู่ มวนอยู่เด้ล่ะ
แขวเพิ่นพันรอนี่ป้าต้อยนี่เพิ่นใส่แขวจริงอยู่มัน
ออกมาเป็นตบาท
แขวเราอีหลีล่ะ
เจ้าเสียเจ้าเสีย
โอ้แขวเพิ่นยังนั่นเนาะ
หันเปียดหมดสั
เสีย
ไอ้เปียดนี่เปียดของเขาบ่คือเปียดของเขาเขาห้องเปียด
เห็น
ไอ้พวกตายแล้ว มันบ่ได้
เอ้า คือบ่เน่า
ก็เห็นเบิ่งหนังฝรั่งบอก
เคยเห็นอยู่เคย
เห็นประเทศจีนเด้
เคยเห็นอยู่
นั่นแหละ
เต้นกระดักกระดัก
ผี
ตายตายบ่เน่า
ผีกองกอยเห็นไหมผีอันผีกัดเห็นไหม
โอ้ยอันนี้แห้งคักก็เพียงของไฟ พอดีถ้ามันแก่ออกมามันมันหันหนังกินมันถึงงัวควายคนตาย
โอ้ มันฟื้นขึ้นชีพ
เออ
แม่ก็
เอาแสดงว่ามีจริงตัวนั้นน่ะป้า
เขาก็ถามเฮา
มันมีกิ่งเลยเนาะ
ต้อย
มันก็งั้นแล้วนั่นน่ะเป็ด
เอ้า เฮาก็ว่าแต่เห็นแต่ในหนังเนาะ
บาดนี้ บาดนี้เขาย่างไป เขาไปบาดไปส่งเขาเอาไปส่งใส่แก่บาด แล้ว มันก็มันก็กลับ
ว่า
บาดมันนั่งไปนั่งมามันสิคำไปไปหาที่พักให้เฮาสั่นอุ้ยไปบ่ได้เนาะ มันบ่มีจอง วัดเขาเลี้ยงจอง
เด้เออ
วัด บ่มีจองมาทำโอ้ยเฮาไปในป่าบ่ได้นะ ไปนักเลยโอ้ยเฮาเศร้า คุมมันไป คุมเฮาไปมันไปส่ง โอ้ยมันก็ได้เฮ็ดให้มันเฮ็ดทางจงกรมให้ มันได้หมอนหมอนพื้นนึงกับศาสตร์แล้วมันก็ไปนอน ก็ได้นอนมันได้จงกรม ว่ายังเศร้าว่าท่านล้างหน้าได้เนี่ย เอาเข่ามาเลย ป้าโทษว่ะ
จะมีผีดิบอีหลีแหละเนาะเขาเจ้าจังว่าเนาะผีดิบเนาะ
เขามันบ่มีที่เพิ่งหูบ่
เออ
ไอ้ตะกอนน้ำมนต์เฮาก็บ่เคยแตะบ่เฮ็ดน้ำมนต์ควายผูกแขนเฮาก็บ่เฮ็ด
จ้ะ
บ่เฮ็ดบ่ บาดนี้ไป โอ้ยเจ้าเสีย ผีจังซั่นผีจังซี่ผีมา หาลูกเขา
โอ้เพิ่นนั่นเจ้าเสีย
พอลูกเขา
เจ้าเสีย
ตั้งสั่นตั้งสี่
อืม
ไอ้ตั้งแต่เปลี่ยนใบ ก็ไม่เฮาเฮ็ดน้ำมนต์ให้ มันจะเฮาไปถาม เป็นไงหายโอ้ยหายแล้วหายแล้วจะเสียหายแล้ว ไอ้เข้ามาทักได้ ใส่แขนเขานี่ใส่มือนี่เขาทาบิดมือเขาคิวเขาเลยเศร้า
เออ
เอามาเขาสิเป่าให้เขาบอกแล้วเขาบ่เฮ็ดเขาเก็บมือ
เออ
เฮ็ดตั้งแต่อยู่พม่าอันอย่างแต่ก่อนเขาบ่เฮ็ดเลย
เจ้าค่ะ
เฮ็ดน้ำมนต์เขาก็บ่เฮ็ด
อยู่ดนบ่พม่าปู่อยู่จัก
ไปหลายเดือนอยู่
อืม เขากินข้าวเจ้าบ่
ตอนนี้ มันมีดอกไม้เนาะ
เออ
ปูได้ไปส่งที่พม่าเลย
<laughs> คือว่าเขานั่งสมาธิเก่งแท้ญาติโยมนั่งสมาธิเก่ง
อู้แต่แต่ของประเทศนี้เขาดีอย่างหนึ่งเนี่ย
แม่น
เขาสอบสอบหลวงปู่สาเนี่ย แทนที่จะเอาพระ หาม หามใส่ไปหาไปหาแม่น
เจ้าค่ะ
แม่นเขาเฮ็ดสูง บาดนี้ มีแต่โยมด้วยนะด้วยมากที่เป็นผู้ยิ่ง
โอ
ส่วน้มาก
ยิ่งกันทาง
แล้วก็บ่เป็น ที่หามยาเหลืองหามเกิดปั๊บ ก็เอบ่ไม่